คุณเป็นต้อลมอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าหากคุณประสบปัญหาเป็นต้อลมนะคะ ปุ๊กมีทางออกให้คุณฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค คุณปุ๊กนะคะ วันนี้นะคะปุ๊กพบจะมานะคะ แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆสำหรับผู้ที่มีภาวะต้อลมนะคะ ต้อลมนะคะ วันนี้มีรีวิวนะจากลูกค้าทางบ้านส่งมาให้ดูนะคะ ว่าหลังจากที่ประสบปัญหามีภาวะต้อลมอักเสบทานผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทค แล้วดีขึ้นชัดเจนแบบไหนนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ คือรีวิวนะคะจากทางบ้านนะคะ ต้องขอบคุณรีวิวนี้นะคะ ก็คือคุณณภานะคะ มีภาวะต้อลมนะคะ มีอาการทรมานมากๆนะคะ ก็จากภาพนะคะจะเห็นว่านะมีเนื้อเยื่อนะคะที่เป็นแดงๆเนี่ยนะคะ ลุกลามเข้าตาขาวนะคะ แล้วก็มีอาการแสบเคืองทรมานกับการใช้ชีวิตมากๆเลยนะคะ มีอาการน้ำตาไหลนะคะ หลังจากที่ได้เห็นนะคะ โฆษณาของบุ๊กไปตัดสินใจ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทค นะคะ แล้วบุ๊กก็แนะนำนะคะว่าให้ทานนะคะ ตามที่บุ๊กแนะนำภาวะต้อลมคือดวงตานะคะ เสื่อมมากๆแล้ว ฉะนั้นการทานให้เห็นผลชัดเจนบุ๊กจะแนะนำทานผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค ก็คือเช้า 2 เม็ด เย็น 2 เม็ด หลังอาหารเป็นชุดเร่งฟื้นฟูไวก็คือตกวันละ 4 เม็ดนะคะ ดีคอนแทค ตัวนี้ 1 กล่องจะมี 30 เม็ดนะคะ เป็นสารสกัดแบบเกรดพรีเมียมมากๆเลย ต้องบอกว่าสารสกัดนำเข้าจากยุโรปกันเลยทีเดียวนะคะทุกคน สารสกัดนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วเราใส่สารสกัดเข้มข้นมากๆ ฟื้นฟูได้ไว ฟื้นฟูได้ไวแบบไหนคะ คุณนภานะคะ ถ้าทุกท่านได้ชมเนี่ยจะเห็นว่ามีการอักเสบนานมากๆเลย ทานดีคอนแทคต่อเนื่องนะคะ ภาพแรกก็คือนะคะ เป็นการก่อนทานนะคะ จะเห็นว่าเนื้อเยื่อแดงๆเนี่ยลุกลามเกินครึ่งแล้วนะคะ หลังจากที่ได้ทานนะคะ ไปเพียงแค่ 2 สัปดาห์นะคะ เนื้อเยื่อแดงๆก็จะค่อยๆนะคะ ถูกสลายหายไป ภาวะแสบเคืองน้ำตาไหลเนี่ยดีขึ้นอย่างชัดเจนแล้วการมองเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ และสุดท้ายเลยนะคะ คุณภาประทับใจมากๆนะคะ บอกว่าโอ้โหทานดีคอนแทคเพียงแค่เซต1เดือนเท่านั้นเองทุกคนเนี่ยเซตนี้นะคะ เซต1เดือนเนี่ยนะคะ 4 กล่องนะคะ เซต1เดือนเท่านั้นนะคะ เซตนี้นะคะ ทาน1เดือนต่อเนื่องวันละ4เม็ด1เดือนต่อเนื่องทุกคนเห็นดังภาพสุดท้ายไหมคะ ตอนนี้นะคะ เนื้อเยื่อแดงๆในตาคุณภาไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็สายตามองชัดขึ้นแสบเคืองหายไปน้ำตาหยุดไหล คุณภาประทับใจมากๆเลยนะคะ นี่นะคะเป็นรีวิวลูกค้าตัวจริงเสียงจริง แล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ บุ๊กบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคนะคะ จะช่วยตอบโจทย์แก้ปัญหาดวงตาของท่านได้ตรงจุดมากๆ แล้วก็ปลอดภัย 100% ของเรามีอย.มีฮาลาลนะคะ อิสลามทานได้ปลอดภัยมั่นใจนะคะ ใครมีอาการดังกล่าวนะคะ โทรหาบุ๊กได้เลยนะคะ ตอนนี้นะสำหรับเซต1เดือนนี้นะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นลดเยอะมากๆ ใครโทรมาจะได้รับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ โทรหาบุ๊กได้เลยตามเบอร์ด้านล่าง 095 นะคะ 389 1616 นะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ 095 นะคะ 0953891616 ดีคอนแทค ค่ะ แก้ในเรื่องสายตาพร่ามัวแสบเคืองคันตาน้ำตาไหล ต้อลมต้อหินต้อกระจกวุ้นในตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมนะคะ ช่วยท่านได้เป็นอย่างดี อย่าปล่อยนะคะ ทิ้งไว้จนเราอาจจะอยู่ในโลกมืดได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ